อ่าเรามาเจอกัน อี พี สองต่อไปนะครับ วันนี้เราก็นะ จะมาอ่าตักทรายกองนี้นะครับที่ มีคนว่าจ้างให้ไปถมนะครับ นี่ อันนี้เต็มแล้ววิ่งเลยทูดูดูดู ทู อ๋อ อ่าวิ่งไปรับต่อ ตึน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  อ๋อ อ้าวรถตักตักอยู่นะครับรถตักตักอยู่ อ่าเดี๋ยวคันนี้ก็เข้าไปต่อเลยนะฮะฟืนคันนี้มาต่อแล้วฟืน อ่านี่วิ่งออกมาแล้วปืน อ่าเดี๋ยวจะมาถมกล้องนี้นะครับ ป้อน อ๋อ อ๋อ อืม อืม รางเลี้ยวฟืนบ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 ืน อ่า อ่ารถโมปูนมาแล้วปืนนี่ฮะ ปีนปีนมีใครอยู่นะครับ ฮัลโหล สวัสดี ฮาสไปปอบอนไปมัน พิน อ้าวเอาซ้ายซ้ายครับหมุนได้นะครับอืม นี่หมุนได้ด้วย อ่า อ่าหมุนได้ด้วยนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บนี่เป็นไง อ่าเดี๋ยวเราวิ่งไปเทกันนู้นก่อนเลยครับอ๋อ นี่ถนนที่เราทำทางสร้างแล้วปืน อืม เห็นไหมครับเราทำที่ทะเลอยู่นะครับ นี่สายเต็มแล้วสองคันอืมขับไปเทแล้วปืนปืนโอ้รถติดรถติด รถติดทำไงรถติดทำไงอื น รถติดแล้ว อ้าวคันหลังมาดัน บูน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 อ่า อ่าเดี๋ยวเราก็มาอ่า เดี๋ยวเราก็มาดูกันต่อไปนะครับว่าเราจะทำยังไงกับเจ้าคันนี้นะฮะ ใน อี พี สามกันต่อไปเลยนะครับสวัสดีครับ